เหน่งรีแอคชั่น Yeah, come on. เหน่งรีแอคชั่น เหน่งรีแอคชั่น อ่ะสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการยินดีต้อนรับสู่เหน่ง Reaction ชัดเจนเรียบร้อยแล้ว และในที่สุดไม่ต้องเดากันอีกแล้วนะครับผมว่าเป็นเพลงอะไรที่เจนได้เลือกใช้เป็นเพลง Heavy Rotation ชัดเจนแล้ว และเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่าง 36 วิจะเป็นอย่างไร มีอะไรบ้างในตัวอย่าง ผมบอกก่อนแล้วว่าผมยังไม่ได้ดู เพราะว่าผมเห็นตัวอย่างปุ๊บ ผมก็เลยมาทำ Reaction เป็นยังไงบ้าง รอบแรกแบบปกติก่อน สาวๆเดินกันไป ชุดนักเรียนเสื้อสีขาวกระโปรง เฮด ถือไมค์ 5 6 ตัว เฮ้ย 7 ตัว ทุกคนเลยน่าจะเซบัสสื่อ16 คน Heavy Roll ไมค์
One, two, three, four.
ร้องกันกลางป่าหญ้า ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ อีกที สาวๆ ไม่ต้องโซโลละ ไม่มีอะไรในตัวอย่าง ไม่มีอะไรซับซ้อน ตอนแรกผมนึกว่าจะมีใส่อะไรมา ไม่มีอะไร สาวๆเดินกันมาใส่ชุดนักเรียน ถือขาไมค์ เป็น sound ดนตรีเหมือนว่าเปิดเสียงไมโครโฟนอะ เล่นตู้แอม ไมค์หอนเล็กน้อย H ย่อมาจากคำว่า Heavy คนที่เดินนำคนแรกใครเนี่ย น่าจะเจน ไม่ใช่เจนหรอกหน้าเล็ก ไม่ใช่ ใครมัดผม แต่คนที่3มิวสิกดูทรงจำได้เลย ผมมัด ยาวๆมานี่ใครนะ คนที่หนึ่งไม่รู้ว่าใครกันแน่ แต่คนที่3เนี่ยมิวสิกชัดเจนจากระยะนี้นะเพื่อนๆ คนนี้ ดูจากทรงแล้วเนี่ย เหมือนโมบายมากเหมือนกันนะครับ คนเนี้ย เหมือนโมบายมากเหมือนกัน คนที่ผมวงเมาส์ไว้เนี่ยเหมือนโมบายมากนะ ดูจากลักษณะ นะครับ ลักษณะความสูงความยาว ดูต่อที่ ถือไม้หลายรอบเดี๋ยวขอดูหน่อย การโยกไม้แบบนี้ <laughs> เดาน้องโมหรือเปล่า ก็ไม่ฟันธงว่าเป็นน้องโมแต่คล้ายมากไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า R ย่อมาจาก rotation นั่นเอง อยากรู้ว่าใช้ชื่อภาษาไทยว่าอะไรและสิ่งที่ผมอยากจะรู้กับเพลงนี้คือว่าเขาจะใช้เนื้อเพลงเดิมที่เอาไปขึ้นเวทีในงานที่ญี่ปุ่น ยังใช้เนื้อเดิมตรงนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนคำร้องใหม่ ผมมีความรู้สึก หวั่นใจอยู่พอสมควรกับการใช้เพลงนี้ การที่เจนเลือกเพลงนี้มาใช้ แต่ก็อีกนั่นแหละครับผม บางทีมันอาจจะ work บางทีมันอาจจะ ได้ บางทีเนื้อเพลงเขาอาจจะเปลี่ยนใหม่ บางที MV ออกมาอาจจะสวยงาม ตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเพลงเพราะว่าเปิด มาเลยสดๆไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้นไม่ได้ดูเรื่องราวของ อื่นๆที่ประกอบกับ กว่าจะมาเป็น MV ในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำบ้าง นะครับอันนี้คือ reaction กันสดๆเจอคลิปก็เปิดแล้วก็คุยกันเลยนะอันนี้พูดไว้ก่อน ไมโครโฟนตั้งตระหง่าอยู่กลางดงที่เป็นหญ้า ถ่ายก็น่าจะประมาณช่วง ต้นเช้าไม่ก็ตอนใกล้ใกล้6 โมงใกล้จะมืดนะครับฟ้าแบบนี้ มี2อย่างให้เราคิด ช่วง5 โมงนิดๆแดดอ่อนๆแดดจางๆพระอาทิตย์กำลังจะตกดินกับตอน ช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆในตอนเช้านะครับไม่ใช่6 โมงเย็น5 โมงครึ่งอะไรอย่างนี้
One, two, three, four.
1 2 3 4 stop ไปปุ๊บเห็นปูเป้ เห็นครูแก้ว มัดแกะมัดจุกนะครับผม ยืนใครยืนมัน <laughs> ปูเป้ยืนยิ้ม โมบายเหรอเนี่ยใช่ป่ะตรงตัววายอ่ะ อ๋อ MV ตัวเต็มมาวันที่26โอเค นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ reaction ครั้งแรกที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าเพลงนี้จะทำให้ BNK48 กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งเหมือนตอนที่เป็นคุกกี้เสี่ยงทาย ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันสำหรับน้องเจนเซนเตอร์เพลง Heavy Rotation ไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย ไปรอฟังเพลงเต็มกัน